เอาไปใส่แล้วขอ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้บรรยากาศทอดเทียนนะคะทอดเทียนบ้าน
เย็น
วัดนะคะวัดโสกเตยนะคะมื้อนี้
ไปเรื่อยๆเลย
บรรยากาศ
เพราะว่ามันเป็นซึมซับของนักกีฬาฟุตบอล
กำลังเสร็จแล้วนะคะตอนนี้มีรถลามาหลายค่ะ มีกำลังสันข้าวเที่ยง
ย่างปวด
อันนี้ก็มีโรงทานหลายนะคะ
ย่าง
โรงทาน
ครับแบบนี้
เนี่ย
บัตรนี้เขานี่ขนาดเลย
อันไหน
ม้วนบัตรนี้เขานั่ง
วันทั้ง
บัตรนี้เขาม้วนที่
โทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo นะครับ เคสสีครีมของผู้ใดเสียมารับอยู่กล่องอำนวยการนะครับเด้อ
น้ำห้อนั้นน้ำ
โทรศัพท์ยี่ห้อ Oppo เคสสีครีมนะครับ
นะคะทอดเทียนนะคะ
ของผู้ใดเสียหรือว่าลืมไว้อยู่ห้องน้ำมารับอยู่กล่องอำนวยการนะครับ ขอบคุณครับ
เงียน
บอบอ
ตอนนี้ก็มาพอ
ให้โลดครับให้
คนมาขายยา บำรุงเส้นบำรุงกระดูกแล้วก็ปวดคอปวดแขนแล้วก็ปูก็มาซื้อ
พอให้ไว้เครื่องผมนั่นเลย
น้ำต้มน้ำห้อนฉันบ่ครับ จะได้ประเคน
บ่ เอาเย็นๆนี่แล้ว
น้ำฮ้อนนะอาจารย์ น้ำฮ้อนหอมดีที่ยัง
ปวดหัวเข่าก็บอกผมได้นะครับนี่สเปรย์พ่นให้ฟรีครับพระอาจารย์
อาจารย์ก็สนใจ เออ ตอนนี้ก็กินข้าวเที่ยงกันเนาะค่ะพระฉันข้าวแล้วก็ไม่ออกพระกัน
ให้ฟรีจ้าบ่แซ่บ่เหนียว
ขอบคุณดีครับ เกี่ยวกับประมาณ
ซ้ำกันเบิดจ้ะคุณตักมาพี่
ปวดขาเลย
ช่วงมันห่อนนะ
ยาพ่น
บ่ลูกบ่นวดเด้อครับ
เย็นจ่อย
เย็นนี่ดีแหละยังไม่ทันเท่าเย็นอยู่
เย็นดีก็พอเอาอยู่ อันไหนก่อน แก้
อันตัวนี้แก้ยังไงครับ
อันนี้แก้ปวดมึนชาลอยบ่มีแห้งยิกโมงสึกเจ็บ
แต่ว่าผมมักมันเย็นดีแต่ว่ามันเย็น
มันเย็นสุดตัว มันเย็นสุดตัว
แต่ว่าสีมือมันก็บ่ค่อยเย็นอยู่แต่ว่าตัวนี้มันก็เย็นแห้ง
แม่นบ่
แม่นครับ
ตัวนี้มันบ่แมันบ่ครับฉีดเมื่อกี้
สีดมือสีดขานบ่ค่อยเย็นแต่ว่าเฮาสีดอันผิวหนังของอื่นมันจะเย็น
ครับแก้ชาอันนี้แก้เส้นจมเส้นพิการ
เอาจับขวดนี้
เอาขวดใดครับ
เอาขวดละร้อยนะ
เอาสีใดเอา
สีแดงสีแดง
สีแดงมือชา ผู้ใดจับโทรศัพท์หลายมือชา
ฉีดมือ
ติดมือเลย เออ มือชา
หมอยามันมาขวดหลังสีเขียวสีเขียว
ครับผม
สีเขียวก็
เรียกให้ตรงกับอาการแล้วมันสิเศร้าเร็วครับ
มันกับปวดอยู่หลังแต่ว่ามันกับเป็นมึนๆซ่าๆคือกันนะมัน
ปวดอีหลีย่ำกุ้มกีดยาง
ขออย่างเดียวนะครับเด้อว่าบ่ลูบบ่นวดเด้อครับเด้อ
ก้มกินยางปวดปะ
ว่าจะก้มแล้วย่างจกขี่ยางนี่
มันก็ปวดแล้วยังนุ่มๆยังก็ปวด
ย่างจกขี่ยางย่างหิวทั้งยางนี่ล่ะ
อันนี้เอาสามถุงมันเถอะทุกขี้ยาง
ว่า
เออ
ซิมน้ำเด้อ
เอาเลยครับ เอาตามสบายเลยครับผม
น้ำท่อมเมา
น้ำท่อมแก้ปวดหลังปวด
ยาตัวนั้นล่ะจ้าที่เอาต้มให้กินห่อ 50 บาท
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเนาะ
ร้อยได้สามห่อ ต้มได้ดองได้แล้วก็มา
บรรยากาศก็จะมีขาย
ใส่สมุนไพรหญ้าหวานจ้ะ
ยาสมุนไพรนะคะ
บ่แม่นหวานน้ำอ้อยน้ำตาล
ขายของอยู่ในวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นติบข้าวค่ะ
60 บาท
นั่น 60 บาทหนึ่ง
จักหน่อยเราก็ขาย 50 บาท โอ้
50 บาทก็ขายนี่เด้อ เดี๋ยวสี่อันเนี่ย
ใส่
50 บาทก็ขาย
เนี่ย อันนี้อันอยากได้อันนี้บ่แม่นติ
เราถือใจ 50 บาทก็ขาย
อันนี้ก็ 50 บาท
50 บาทก็ขายกันถือใจ
เราถือใจ
ติบข้าวน้อยละจักบาทเนาะ
คันเอาหมดมัดก็สิให้อยู่
ติบข้าวน้อยละจักบาทเนาะนี่เนาะ เพราะไอ้แปะอยู่เป็นตาหักเนี่ย อันนี้ไหมขาวๆเนี่ยฮะ เท่าไหร่นี่
นี่ 80 บาทครับ
เอาไปซื้อใส่อันโอชินะ <laughs> 80 บาท
ยกมัดเลย 10 อันให้อยู่ 50 บาท
เฮ้ย เฮียนหลังเดียว
แจกใส่บ้าน เขาก็ตั้งไว้ทุกมุมตัวเนาะ
ขายติบข้าวค่ะ ติบข้าว ติบข้าว หวดไปเถอะ นี่ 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 ถ้าไปซื้อแต่หวดอันนั้น เอาจังซี่
ก็อยากได้แบบนี้ล่ะ
โอ้ย ไปซื้อมื้อนั้นไปเอาเป็นแบบซิกไหม ขาดแล้ว
นี่ซิกก็มี
นั่นเห็นน่ะ มันขาดแล้วไหมเธอ ละจักบาทเนาะนี่
อันนี้ 120 บาท
เนี่ยก็บอกแพง
ร้อยเดียวหั่นนะ อันนี้หน่อยหนึ่ง
หน่อยแพงเลย
ของเขาคืองามเสียมาให้ตาอยู่ใจนะนะ
ขายแม่
เอามา
บ่เก็บเงินดอก ถ่ายรูปก็ได้
มาบ่ค่ะ มาหันหน้ามาบ่ค่ะจ้า บ่ค่ะจ้า หันหน้ามา
เฮ็ดเองบ่คะนี่
มีแต่ไปรับเพิ่นครับ
โอ้ พ่อค้ามันก็มาขาย มาจากทางใดเนาะนี่
มาจากอำเภอบ้านดุงครับ
โอ้ บ่ได้ไกลตัวนี้ อยู่บ้านดุงใกล้ๆ กัน
ใกล้กัน
ไปลงตลาดนัดด้วยมันว่าตลาดนัดทุ่งฝน
ไปลงอยู่ส่วนนั้นนั่น
ทางพุ่นก็ขายแก้วมังกร
วันที่ 14 มื้ออื่นนี่ก็สิไปอยู่
มื้ออื่นสิบ่จ่ายเงิน
โอ้ ไปหน้าที่ว่าการที่บ่
มื้ออื่นน่ะ เนี่ยก็ฝากซื้อเลย
ซื้อรถ
ซื้อไว้รถมันจังบ่ ถ้าสิไปขนไป อันถ้าได้เห็นก็ซื้อรถ ตอนนี้ก็
มาจ่ายมา เดี๋ยว
บรรยากาศทอดเทียนนะคะ ก็สิเสร็จกันแล้วค่ะพี่น้อง
อันนั้น 40 บาทนะ
ที่วัดโสกเตย
20 บาทให้อีก
ตำบลทุ่งฝนนะคะ อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีนะคะ
มีคนจ่ายเงินไหน
ท่าสวง
ดีปานนี้ต้องมีผู้จ่ายให้เงิน
ปะ กวดผู้ละครึ่ง กวดผู้ละครึ่ง
ไปจังหัน
เอาโรงทานเพิ่นหมดแล้วบ่หึ เขาเจ้ากินโรงทานหมดแล้วบ่หึ
ผู้ไหนอยู่
อยู่เบิด เขาเจ้าเมือหมดแล้วแหม
มันมีอยู่ โรงทานก็ยัง
ไม่รู้เป็นเงินใคร ไปไปมามา
เงินข่อยกับว่าแม่นเงินเจ้ากับว่าแม่น
ธนบัตรบัตรไปวัดมานี่ละ
ติบเขานั่นก็ตาฮักนั่นน่ะเนาะ
บ่แม่นกะติบดิ
บ่นี่แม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 ่นี่
หวดหนึ่งในหมอของเขา
ฮะ
เอาหวดหนึ่งอีก
ในหมอของเขาได้
เอา
ตั้งหวดในหมอของเขา
โอ้
ในหม้อหุงข้าว
นี่นะหวดหนึ่งในหม้อ
เขาเหนียวได้
เออข้าวเหนียวอุ่นเขาได้หมด
โอ้ หวดหม้อของเขาจ้ะพี่น้อง
มีหลายอย่างตัวเขาเจ้าซุ่มมันอยู่หอเนี่ยเขาเจ้ามัก
แม่น
ซุ่มนักเรียนซุ่มไหน
มีฝาปิดพร้อมฝาปิดอะจักบาท
พระปิด30ครับ
ก็ปิดกับประตูนี้น้ำมาในชุดน้ำ
ปิดตัวน้อย
มีหวดมีกระด้งทิบเขานะคะตะกร้าสวยๆค่ะ
ปลาหวายสวยๆครับ
พ่อค้าก็บ่ม่วน
ครับ
พ่อค้าก็บ่ม่วน
ของก็มีนะครับของ
ของก็มีของก็มี
พ่อค้าอยู่บ้านใดเนาะพ่อค้านี่
บ้านดุง
อยู่อำเภอบ้านดุงครับ
ตอกเพิ่นให้แล้ว
มืออื่นนะมืออื่น
มื้อนก็สิ
ที่หน้าที่ว่าการ
สวยไหมคะ
ไปย่าง
ครับ
กันนี้แล้วอยากได้ก็สิเอา
แล้วมันก็ซื้อไม้กวาดทั้งคนเลยเด้
ยกขึ้นซิไม้กวาดเออซื้อไม้กวาดเสร็จแล้วมาทำบุญก็ได้บุญแล้วก็ซื้อไม้กวาดซอยบุญเพื่อนพร้อม
นั่น
ไม่ออกกำลังเริ่มทยอยกลับนะคะเนาะก็จะเป็นเสร็จพิธีเออเห็นยายต่อยอยู่ทางนี้ไปทางใดวะเพิ่นอยู่เห็นอยู่บ่เห็นเริ่มจะเสร็จเหมือนมันดีเสีย
แต่ว่า
คนหยิบบ่ดีๆเนาะบ่ต้องไว้ดอกพี่ว่าก็จะเสร็จแล้วนะคะ บ่พอยังแค่ต่อยเนาะ
ธรรมะเป็นแสงทองของชีวิต
ตอนนี้ก็จะเต็มซาเล้งแล้วนะคะ ได้ของเยอะแยะแล้วนะคะนี่ แล้วเราจะกลับนะคะ เรามาทอดเทียนแล้วก็จะกลับจ้า